อะไร ก็ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด้อภาวนา อย่าเอาความอยากแบบแบบโลภ จากแบบหนึ่งเป็นชั้น ฉันทะแบบหนึ่งก็คนละอย่างกัน แต่ว่าอยากอีกแบบหนึ่งอยากแบบโลกๆอยากได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เร็วเข้าเร็วเข้าแบบนี้ เลยเกิดกลายเป็นความร้อนรนในตัวเอง ค่อยๆเฮ็ดไป ผู้ใดอยู่กับลมใดก็อยู่ไป ให้อยู่กับความรู้สึกในกายอุณาโลมกลางหัว ปิติปราโมทย์แต่ความ ความอย่างหนึ่งสื่ออย่างหนึ่งมันก็เลย อิ่มเอิบในระหว่างท่ามกลางอก ความรู้สึกนิ่มๆนวลๆอยู่น้ำหัว ระหว่างหนังหัวกลางหัว หรือในกระดานหน้าผากก็อยู่ไป ค่อยๆ เฮ็ดไป สังเกต ความคิดเฮาเองนั่นแหละเอาความรู้สึกนี่แหละมาเป็นตัวตัววัดค่า ว่าความคิดที่มันเกิดขึ้น หรือมันตั้งใจคิดไป หรือมันเกิดขึ้นเองหรือมันผุดขึ้นโดยสัญญา สังเกตความรู้สึกตัวเองถ้ามันบ่หนีความรู้สึกหมายถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นอยู่ในกายนี่น่วงน่วงอยู่ แล้วอิ่มเอิบอยู่ระหว่างโล่งๆเบาๆอิ่มเอิบ ในระหว่างท่ามกลางอกหัวหรือหน้าผาก จังซี่ ถ้าตัวนี้บ่หาย ก็ปล่อยความคิดน่ะไปเลย มันจะคิดดีคิดร้ายคิดแบบใดก็ช่างปล่อยตลอด แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ความรู้สึกในกายตัวนี้หาย เออ แสดงว่าเราไปมีความรู้สึกกับสิ่งที่คิด กับความคิดที่มันเกิดขึ้น ตั้งใจคิด กับคิดขึ้นเอาเองหรือความคิดผุดขึ้นเอง จังซี่ ก็เอาความรู้สึกนี่แหละมาเป็น ตัวรับประกันตัวเอง ความคิดมันมีเป็นปกติแหละมันที่ตั้งใจคิดและไม่ตั้งใจคิดก็ช่าง การตั้งใจคิดที่บ่ก่อเกิดอารมณ์ความรู้สึก พอใจกับบ่พอใจอย่างเช่นเฮาตั้งว่าเฮาเสร็จกุฏิหลังหนึ่งเอาทรงนี้เอาแบบนี้ กุฏิ เอาทรงแบบนี้แบบนี้ แต่ว่ามันบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดตั้งเอาไว้แต่ว่าเฮากลับบ่มี อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจเกิดขึ้นนะ ก็ธรรมดาเออ เอามันเป็นไปแล้วเฮ็ดไปหั่นแหละนะ เฮ็ดไปแบบนั้นว่าแต่มันอยู่ได้แล้วก็แล้วไปให้สังเกตอารมณ์ เนี่ย เบิ่งอารมณ์ตัวเอง ความรู้สึกที่มันเกิดในกายความรู้สึกอันนี้เป็นความรู้สึกอุเบกขาเด้อ ความรู้สึกนิ่มนวลระหว่างท่ามกลางอก มันจะเย็นมันจะเบา ความรู้สึกอันหนึ่งที่ เนิบนาบเนิบนาบบนหัวเฮาคือเอามือนั่นซาวบนหนังหัวเฮา กว้างมั่งแคบมั่งจ้องขึ้นมาปลาย หนังศีรษะมั่ง เป็นความรู้สึกที่อันเกิดจากอุเบกขา คำว่าอุเบกขาก็คือเฮาบ่คิด ไปตามสิ่งที่เห็น ได้ยินรูปรสกลิ่น เขาสิเว้ากันเรื่องใดก็ช่าง แม้นจะคิดตามแต่ความรู้สึกนี้ไม่หาย นี่เอิ้นว่าว่างเป็นกลางได้เป็นอุเบกขาได้ ความรู้สึกนี้บ่หายคิดพูดตามเขาก็ช่าง ความรู้สึกนี้ไม่หาย ทุกคนสังเกตอยู่ในกายตนเองแบบนี้ จังว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าด่วนใจร้อนตัดสิน ในธรรมทั้งเบิดนี่ คือเฮาบ่ได้ยืนยันตัดสินอันใดผิดอันใดถูกกับผู้อื่นกับผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ว่า ให้แค่คำแนะนำว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ซื่อๆเด้ เออ อะไรจังว่าแต่ละคนแต่ละคนให้เอา จิตไว้ในกายแห่งตนเองจิตก็รู้นั่นแหละรู้รู้สึกตัวในลมมั่งรู้สึกตัวในกลางหน้าผากนิ่มนวลเย็นลึกมั่งกลางสมองก็มี เออบนหนังหัวนี่คือความรู้สึก เออระหว่างท่ามกลางอกก็เหมือนกันแต่ว่าอกมันกว้าง เออมันเป็นแผ่ๆเป็นกระจายกระจายบ่คือตัวต่อมๆจ้อมๆจุดๆจุดๆก็คืออยู่กลางหน้าผาก เออค่อยๆนิ่มนวลขึ้นไประหว่างกลางหัวนี่ก็อย่างหนึ่งกว้างๆเล็กน้อย กว้างขึ้นอีก แล้วก็ระหว่างท่ามกลางอกอันนี้กว้างหลายจนรู้สึกว่า เบา เรียกว่าจิตเบากายเบามั่ง จะเอาออกจากกายตัวนี้ คำว่าเอาออกหมายถึง คิดไปนำเรื่องต่างๆแล้วก็เกิดอารมณ์ อารมณ์นั้นสิบ่เป็นอุเบกขาอารมณ์นั้นมีอยู่สองถ้าบ่อยู่ในกาย พอใจกับบ่พอใจความรู้สึกออกไปแล้ว ไปพอใจกับสิ่งที่คิดถึงพอใจกับรูปนั้นรสนั้นกลิ่นนั้นเสียงนั้นแล้ว หรือไม่พอใจกับรูปรสกลิ่นเสียงนั้นแล้วนะ แต่มีสิมีอยู่สองแต่ถ้าความรู้สึกอยู่ในกายเฮาเหมือนเดิม อารมณ์ อันไป เรียกว่าจิตมีที่ตั้งคือไปรับรู้ไปรู้สึก ไปตั้งหมายถึงสิ่งที่เราคิดถึงมั่ง เสียงหรือการ ตอบโต้กันมั่งเมื่อนี้ไปตั้งแล้วเด่น อารมณ์เกิดภพเกิดนั่นอารมณ์นี่ออกออกแล้วเด้นี่บ่เป็นอุเบกขาแล้วเด้ ภพมันก็เลยเกิดเกิดแบบนั้น ภพ หมายถึงที่ทางไปมีกามภพรูปภพอรูปภพนั่นแหละ ส่วนมากมันจะไปทางกามภพเออมีอบายภพนี่นรกมั่งเปรตมั่ง เดรัจฉานมั่งมนุษย์มั่งสวรรค์มั่งนี่เรียกว่ากามภพ ส่วนรูปภพบัดนี้ก็ เอ่อคืออาการความรู้สึกที่ยังมีความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาอยู่เรียกว่าเป็นพรหม พวกนี้ อาหารของหมู่พรหมทั้งหลายคือปิติที่พวกเฮาอยู่นวงนวงอยู่นี่ก็แม่นที่พวกเฮานวมนาบุญนาบนหัวก็แม่นท่ามกลางอกก็แม่น ปิติอย่างอื่นๆก็แม่นเหมือนกันแต่ว่า มันมันส่ายหมายถึงเฮาบ่มั่นใจขนลุกคือหยัง ร่างกายโยกคือหยัง แสงสว่างปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บคือหยัง เออเหมือนสิ ลอยขึ้นเหมือนสิยืดขึ้นเหมือนสิ ร่างกาย เบ่งขึ้น อ้วนอึ้งลึงอึ้งลึงขึ้นคือหยัง เลยตัดออก มันก็มีแทรกซ้อนอยู่เหมือนเดิมมาแหละแทรกซ้อนในที่เขาไปตั้ง ไว้ที่กลางหน้าผากก่อนก็มีเหมือนเดิม จังว่าให้เฮาเอาจุดเดียวอันอื่นๆเนี่ยความรู้สึก รู้สึกเพียงกายแต่จิตไม่คิดไม่นึกก็หมายถึงว่าบ่ไปหา หาว่าเกิดขึ้นจากหยังคืออีหยังถ้าไปหาว่าเกิดขึ้นจากหยังคืออีหยังแล้วเฮาสิไปสรุปดีหรือร้ายนี่พอใจหรือไม่พอใจเนี่ย ก็เลยว่าบ่บ่บ่ให้ ไปตัดสินหยังมัน แค่ทำความรู้สึกอยู่ในกายด้วยลมมั่งด้วยอุณาโลมด้วยความนิ่มนวลกลางหัวด้วยความ โปร่งโปร่งเบาสบายกลางอกมั่ง อยู่จังซี่ มันจังซี่ถ้ามันมันมันเต็มกำลังสมาธิเต็มภูมิจิตมันตั้งมั่นดีแล้ว คำว่าอนิจจังอนัตตาเนี่ยเขาสิค่อยๆให้เฮาเห็นดอก เฮาสิเห็นว่า ความคิดนั่นก็เป็นแค่ว่า มันก็คิดเรื่องนี้แล้วนี่เกิดแล้ว แล้วมันก็เลิกคิดเรื่องนี้มันก็ไปคิดอีกเรื่องใหม่นี่ดับแล้วไปเกิดเลยเอิ้นว่าเห็นความเกิดดับของความคิด แล้วเฮาก็บ่บังคับความคิด ที่แรกก็เป็นธรรมดานั่นแหละ บังคับมันมั่ง ที่แรกเริ่มต้นแรกเฮาฝึกฝึกใหม่ๆจนจับจุดได้ว่าอ๋อเอาความรู้สึกไว้กายความคิดแต่มันคิดไป เออมันเว้าไปกับบุคคลต่างๆกับเรื่องราวต่างๆถ้าความรู้สึกบ่หนีจากกายก็เป็นอันว่าอ๋อจับเอาตัวนี้ เออถ้า มันคิดไปดึงกลับมาใหม่ดึงกลับมาลม คือต้องตัดด้วยลมนั่นแหละซะก่อน เดี๋ยวเฮาสิคอยเห็นดอก เฮาสิบ่ชินชากับการคิดตึงปกติแต่เกิดมาเฮานี่ชินชากับการคิด ชิน ตื่นมาคิดหาเงินหาทองหาคนนั้นหาคนนี้คิดฮอดคิดถึงรังเกียจ เออรังแกปฏิฆะอาฆาตสารพัดพอใจมั่งบ่พอใจมั่ง นี่ในในสิ่งที่เฮาคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ เออนั่นแหละบัดนี้เฮาก็เลยต้องมาฝึกหัดดัดความคิดใหม่ ข่มเหงความคิดใหม่ดัดใหม่ขืนมันใหม่ ฝืนมันใหม่ ก็เลยต้องหาวิธีว่ามัน คนเฮาต้องมีเครื่องอยู่เด้ถ้าเกิด อยู่กับอยากกินข้าวอยากกินอาหารแซ่บๆอยู่กับรูปอยู่กับรสอยู่กับกลิ่นอยู่กับเสียงอันเป็นของภายนอกล้วนๆบัดนี้เฮาเลยมาอยู่กับของภายในแล้วมึงดู ภายในก็คือกายในกายอันหนึ่งคือลมหายใจนี่เองอยู่กับลมหายใจ ถ้าเฮาอยู่กับตนเองได้หรือลมหายใจเฮาเอง เฮ็ดให้มันชินคือจังมันชินในการคิดตื่นขึ้นหาแต่เงินแต่งานเดี๋ยวก็โกรธเกลียดเครียดแค้นเดี๋ยวก็เป็นห่วงพอใจมั่งบ่พอใจมั่งภพเกิดปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับอยู่แต่ว่าเฮาบ่รู้ เออบัดนี้เฮารู้วิธีเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลายแล้วของตัวเองนั่นแหละสัตว์ก็เลย บัดนี้ต้องพยายามยึดลมไว้ ยึดลมหายใจไว้ มันอยู่กับตัวเองถ้าอยู่กับตัวเองมันก็เป็นอุเบกขาเป็นตัว เออมันบ่คิดถึงผู้นั้นผู้นี้แหมมันกลางแล้วเด้นั่น แล้วเอิ้น ทำจิตให้นิ่ง มันก็นิ่ง ที่เพิ่นว่า สมถะทำให้จิตว่างหมายถึงบ่คิดบ่นึก วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิตหมายถึง ไม่เข้าไปยึดติด ในสิ่งที่คิด ในสิ่งที่รู้สึก ในสิ่งที่รู้ในสิ่งที่เห็นเด้ สมถะทำให้จิตว่างวิปัสสนาทำให้ว่างจากจิตคือบ่ยึดอีหยังเลยนะ บ่ยึดแต่ว่ารู้ ว่างจากสิ่งที่คิด มันต้องบ่มีอารมณ์มันถึงจะว่างได้ ถ้ามีอารมณ์บ่ว่างจะบ่นั่นแหละ แม้นความคิดนั้นจะผุดขึ้นเองมั่ง เกิดจากการใครควรพิจารณาจากตาจากหูจากจมูกจากลิ้นกระทบทั้งกายมั่ง มันก็ว่างจากสิ่งที่เฮากระทบว่างจากรูปรสกลิ่นเสียงมั่งว่างจาก มันจะผุดขึ้นมาเองมันก็ว่าง ว่างคือบ่มีอารมณ์เด้เอาคำว่าอารมณ์พอใจหรือไม่พอใจเด้อไปไปฟัดกันเลย เอาตัวนี้นั่นแหละจึงว่าสมถะทำให้จิตว่างวิปัสสนาทำให้ว่างจากจิต แม้กระทั่งความแม้กระทั่งความรู้สึกแต่รู้สึกแต่ไม่ยึดติดในความรู้สึกเข้าใจว่า รู้สึกหยังรู้สึกนี่แหละนิ่มๆนวลๆกลางหัวมั่งกลางหน้าผากมั่งหน้าอกมั่ง รู้เฉยๆไปรู้ ยงสั่น แม้สภาวะต่างๆปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในนิมิตนิมิตรูป เทพเทวดาอินทร์พรหมก็สร้างเสียงก็ตาม รูปรสกลิ่นเสียงหยังต่างๆที่เกิดขึ้นก็ช่างแค่รู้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 เข้าไป เมื่อไหร่ที่เธอไม่มีนี่หมายถึงเมื่อไหร่ที่เราที่เราเห็นที่เฮาเห็นนี่ เออ เฮาก็บ่มีในสิ่งนั้นเพราะว่าเฮาบ่ดึงสิ่งนั้นเข้ามาคิดว่าควรต้องอย่างนั้นควรต้องอย่างนี้ หรือไปยืนยันตัดสินผิดถูกเป็นบุญเป็นบาปหยังก็สร้างบ่ต้อง และเมื่อไหร่ที่เธอไม่มี จากสิ่งที่ได้ยินจากสิ่งที่เห็น เมื่อนั้นเธอก็ย่อมไม่มี แม้ในโลกนี้ในโลกหน้า ไม่มีในโลกทั้งสองขึ้นชื่อว่าดับ ตัณหาคือความอยากดับอุปทานคือความยึด ยึดนี่แปลว่าอยากให้เป็นเด้ อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ถ้ามันไม่เป็นเขาจะมีอารมณ์บ่พอใจ ถ้ามันเป็นเขาสิพอใจเนี่ย เมื่อไหร่ที่เธอไม่มี จากรูปจากรสจากกลิ่นจากเสียงไม่มีคือ รู้อยู่ว่ามันเกิดเรื่องเล่าหยังกะช่างแต่เฮาบ่ได้ไปอยากให้มันเป็น แบบนั้นแบบนี้ ตามที่ตัวเองอยากให้เป็น ที่ยึดเอาไว้เรียกอุปทาน นั่นแหละตัณหาอุปทานก็ถูกดับไป เมื่ออารมณ์บ่มีภพก็ดับเมื่อภพก็ดับมันก็เป็นนิพพาน ทุกคนมันมีสภาวะนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่า มันสั่น มันสั่น แค่ชั่วขณะหนึ่งบ่พอนาทีสุดเลยซ้ำไป แต่ว่ามันเป็นของที่สั่นพวกเฮาเลยจับจุดมันบ่ได้ ฉะนั้นก็เลยให้ทุกคนพยายามสร้างกำลัง กำลังสมาธินี่แหละอยู่พยายามอยู่กับตัวเอง แล้วต่างๆนานา ที่เพิ่นว่าจิตมันสิเป็นเองดอกมันสิรู้เอาเองดอกมันสิเห็นเองเด้เฮาสิมีหน้าที่แค่รู้ นะมันสิเป็นเองดอกเห็นไหม บ่แม่นเฮาบังคับให้เป็นหรือคิดให้เป็นเด้ คิดให้เป็นบ่ได้เป็นเด้ เราจะพึ่งสรุปอันนั้นอันนี้พยายามอยู่ในตัวเองให้มากๆเถอะ ตัวเองคือลม ลมหายใจนี่แหละคือกายในกายนึงเวทนาก็ในเวทนาก็หมายถึงอุเบกขาเวทนาคือความรู้สึกเป็นกลางนี่แหละอันนึง จิตในจิตก็เฝ้าสังเกตความรู้สึกของตัวเองเนี่ยจิตในจิตก็เลย แหละ จิต มีหน้าที่คิดนึกถ้าความรู้สึกเกิดมาถึงวิญญาณแปลว่ารับรู้เอาความรู้สึกมาใส่ตัวเอง จิตมโนวิญญาณแบบนี้มันเป็นเลยเป็นอันเดียวกัน ถ้าจิตไม่คิดไม่นึกปรุงแต่งไปในทางที่อยากให้ได้อยากให้ดีอยากให้มีอยากให้เปลี่ยนหรืออยากให้เป็นดังที่เราคิดนะ ถ้ามันคิดแล้วมันก็มีความรู้สึกแบบแต่ว่าถ้ามันคิดคิดเรื่องใดก็ช่างตั้งเรื่องใดก็ช่างถ้าบ่มีความรู้สึกพอใจบ่พอใจนั่นแหละดับ นั่นแหละจังว่าเอิ้นว่าดับดับคิดนี่แหละว่าดับหยังดับจากความอยากให้เป็น นะดับ เป็นจังไดก็คือรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นแล้วก็แล้วไปนะ บ่บังคับนะ คือรู้รู้รู้อยู่กับมัน แม้กระทั่งเห็นความคิดของเฮาเองมันก็แค่เกิดดับนี่จบอยู่หม้องนี้ได้บัด เพราะทุกอย่างเกิดจากจิตเบิดจิตเป็นผู้สั่งสมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ จิตคือสัญญาจิตคือเวทนาจิตคือสังขารจิตคือวิญญาณ ก็เลยรวบรวมไว้ว่าคือความรู้สึก พอใจกับไม่พอใจนั่นแหละมีอยู่อันนี้แหละ แต่ความคิดนึกยังไปก็สร้างบ่มีอารมณ์ใดเกิดขึ้นได้นั่นแหละดับ ดับตัณหาดับอุปทานนั่นแหละคือนิพพาน บ่ได้แม่นของไกลเด้บ่แม่นของไปเอาศาสนา เป็นของเดียวนี้ เป็นของปัจจุบันนี้ แต่เฮาจะพึ่งด่วนนั่นนั่นอันนี้เถอะค่อยๆเฮ็ดไปอย่าพึ่ง เออพูดให้น้อยทำให้มากดีกว่าคุยกันนิดๆหน่อยๆติดติดขัด ติดขัดในสภาวะปรากฏการณ์ต่างๆ แก้จังใดฮึเฮ็ดแบบใดฮึซื่อๆนี่แหละ แล้วก็เลิกกันอย่าพึ่งไปเว้ายืนยันว่าผู้นั้นบรรลุนั่นบรรลุนี่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เถียงกันหลักการ นั่นแหละ หลักการต่างๆเออหรือ พวกปริยัติทั้งหลายมันก็เป็นดุจดังว่า เป็นพาหนะอันนึงเป็นเรือ พาเฮาข้ามฟากไปซื่อๆดอกเมื่อถึงฟากฝั่งแล้วเฮาก็ต้องถิ่มมันเป็นธรรมดา บ่ให้ยึด ครูยึดอาจารย์ยึดหลักการจนเกินความจริงที่เจ้าของประสบเอง เฮาสิบ่เป็นอิสระจากหลักการจากครูจากอาจารย์เด้ แต่ว่าก็ต้องยกหลักการตำราและอาจารย์ขึ้นไว้เป็นจุดสูงสุดในตัวเองอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าจะพึ่งตัดสินนั่นนี่นะ ว่าทุกคนเอาประสบการณ์ในตนเองนั่นแหละ นั่นแหละคือความรู้จริงของเฮาความรู้จริงมันจึงต่างกันหลายกับความรู้จำเออความรู้จำหรือความรู้ต่างๆถึงจะพูดถูก เด้อ แต่ว่าเฮาไม่เคยเข้าสู่ประสบการณ์ตัวนั้นอาการตัวนั้นความจริงตัวนั้นมันก็ยังไงก็ไม่ถูก นั่นแหละถึงจะพูดถูกพูดถูกซื่อๆพูดถูกของผู้อื่นแต่ว่าตัวเองไม่เคยเป็น นั่นแหละตัวเองบ่เคยเป็น มันก็เลยบอกว่ามันบ่ทันได้เป็นจริงเด่น เออ ทุกอย่างว่าน่ะ เออตำบักหุ่งนั่นแซ่บแซ่บก็เว้านำเขาตัวเองบ่ทันได้เคยกินเลยบ่ฮู้ว่าแซ่บแบบใด มีแต่เว้าซื่อๆว่าแซ่บแซ่บ แต่เฮาไปกินเบิ่งแล้วแซ่บหรือบ่แซ่บรสชาติหรือรสแห่งธรรมนั่นแหละนั่นแหละอัน ชนะรสทั้งปวง ว่า พยายามเฮ็ดไปหั่นแหละเฮ็ดไปตายนั่นแหละบ่เฮ็ดไปไสดอก บรรลุหยังบ่บรรลุหยังก็ไปสุดท้ายแล้วกายนี่ตายเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่สิ่งที่บ่ตายก็คือใจ นะคือจิตก็ว่าบ่มีตายอันนี้ เป็นอรหันต์แล้วก็บ่ตาย แต่ว่ารู้อยู่เช่นนั้นแหละ ทั้งบ่เอาหยังสำคัญกับสิ่งใดอีกแล้วนะ จังว่าเฮ็ดไปเถอะเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาสิรู้เฮาสิผ่อนเฮาสิคลายเฮาสิ ในตัวเองดอกเฮาสิเข้าใจในตัวเองเฮาสิเห็นในตัวเองดอก แต่ว่าถ้า บางอย่างมันก็ จักสิสื่อภาษาว่าจังใดนะ ถ้ามัน จับซุปให้กันได้ ซุปให้เบิดแล้วเดี๋ยวนี้อีกอย่างนึงพวกเฮาบ่ได้เกิดพุทธเจ้า เฮ็ดให้แล้วอันนะ เพิ่นเฮ็ดให้แล้วเพิ่นเมตตากว่าเฮาอีก นั่นแหละเอาพอ